เดินทางอีกแล้วจ้ะ ไปกระบี่ ไปกับคนนี้ด้วย อุ้ยอืม <laughs> วันนี้ไปทำงานกับพี่นินที่กระบี่
อุ้ยบังเอิญจังเลยทำไมมาเจอกันบนเครื่องได้
เออใช่ไหมเราก็แบบทำการแสดงว่าเราสนิทกันจริงๆเนี่ยที่ว่างอะไรเรายังเว้นไว้เห็นไหม
จริงๆแอบรังแอบรังเกียจกันด้วยกลิ่นตัวนะ
ใช่ใช่ใช่เป็นกลิ่นตัวพี่นินนั่นแหละ
อืมเคยเจอเจหรือยัง
เฮ้ มี going to กระบี่ ถึงแล้วจ้ะ สนามบินกระบี่ไม่เอี่ยมเลยเพิ่งทำ ดูดิ กินสียังแบบอยู่เลยแล้วก็กระจกกระจกก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดแต่ว่า ถือว่า ใหม่เลยนี่ดูกระจกยังมัวอยู่เลยไหม พอเพิ่งน่าจะสร้างเสร็จทำเสร็จ เชียบอ่ะ ไปเตรียมตัวเดี๋ยวต้องไปที่พักแล้วก็เตรียมไปที่งานแต่งงานนะจ๊ะ ถึงแล้วเรียบร้อยโรงแรม The City Hotel นะจ๊ะนี่ที่พักของเรา อ่าถึงโรงแรมแล้วก็ต้องออกไปหาอะไรกินซึ่ง ของดีกระบี่พี่นิน
ค่ะ พี่นินใช่ไหม
นั่นก็คือ ไม่ใช่แกเป็นของดี
ของดีกระบี่
ของดีกระบี่
ทุกที่นี่
สิ่งแรก
อันนี้เรามีเพื่อนเราอีกคนมาด้วยพี่ออนนี่อ่าทักทายทักทาย
นี่ออก Jdumofficial นำพาหน่อยค่ะพี่ออนนี่ผู้บริหาร เค เค พีนะ
อ่านี่นี่
ยินดีมาก
ของ
ได้มาร่วมเฟรมกับเจ๊ดำวันนี้
ของดีของกระบี่คือที่นี่พี่นิน
พี่ออนผู้บริหาร เค เค พี ส่วนพี่ดินผู้บริหารร่างกาย
เออเหมือนฉันเลยฉันไม่บริหารอะไรทั้งสิ้นเลย นี่ของดีกระบี่
stop แรกของเราแฮ่ ของดีที่สุด
กินอะไรไหมไปข้ามไปตลาดไหมนี่มีตลาดด้วยตรงนี้
อ่ะข้ามไปก่อนก็ได้
อ่าสรุปเราได้ร้านที่เราจะมาทานแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ
ก็คือนี่นะ นี่เป็น signature ของเขาด้วย
ร้านดูอร่อยนะแต่เจ้าของดูใจร้ายไปหน่อย
เออ ทำไมอ่ะ
สเต็กลุงหยิก
นี่
หยิกเจ็บหรือเปล่า
ผมเขา
อ๋อ
เขามาหยิกแขนเรา เออเดี๋ยวรอเราสั่งเป็นสเต็ก signature ของเขาก็คือ อ่าเขาเลยสเต็กถาดซูเปอร์จัมโบ้อ่าที่เป็น
คือมาทุกอย่างที่เป็น
ใช่ใช่
โปรตีนอะทุกประเภทนะคะ
ทุกคือทุกอย่างในร้านนี่มาเลยเดี๋ยวพ่อครัวจะมากินกับเราด้วย
ไม่ใช่ตะกี้เด็กเสิร์ฟก็กลับมานั่งแล้ว
ฮะ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้ทุกอย่างคุ้มมาก
ไม่ได้แม่ครัวมานะใครบอกได้ทุกอย่าง
ตะกี้เขาเดินมาเสิร์ฟแล้วไม่ชวนเขานั่งกินนะตะกี้ อ่า
อร่อย
โอเค ระยะเวลาห่างจากเมื่อกี้ประมาณสองนาทีครึ่ง และนี่คือสภาพผู้ร่วมทริป
เอองานที่เราจะไปคืนนี้นี่เดี๋ยว <laughs> ยังไงดีอาจารย์
เดี๋ยวบอกเจ้าบ่าวเลื่อนหน่อยได้ไหม ขอนอนสักงีบได้ไหม
ขอ
ยาช่วยย่อยโดยด่วน
ตอนนี้ ตอนนี้เลือดไปเลี้ยงกระเพาะอย่างหนักเลยค่ะ
เอออ้าวอิ่มแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปแต่งตัวเดี๋ยวเดี๋ยวมุ่งหน้าไปอบจกระบี่กันนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ถึงที่งานแต่งเรียบร้อยจ้ะ
มีอีกไหมคะ บอกเลยว่าโชคดีสองชั้นอย่างแน่นอนค่ะ
ก็อยู่ในช่วงพิธีการเขา กำลังจะโยนช่อดอกไม้อยู่
ออกมาเลยค่ะ มายืนตรงกลางได้เลย
เจ้าบ่าวพี่แบงค์เจ้าสาวพี่บุ้ง
ส่วนมากจากสถิติที่พี่ฝนไปเป็นพิธีกรนะคะ
พี่แบงค์นี่เป็นแฟนช่องเจ๊ดำด้วย
ตรงกลางเนี่ยมักจะมงลง
คุณพ่อเจ้าบ่าวร้องเพลงเซอร์ไพรส์ในงาน
คุณพ่อหล่อมากเลยค่ะ
มาจากช่องเจ๊ดำแล้วก็ Jdumofficial นะครับวันนี้ขอบคุณพี่แบงค์และพี่บุ้งด้วยที่ให้เกียรติเราสองคนเพื่อนซีไม่มีสัวนะพี่นินกับเจ๊ดำมาถึงกระบี่เลยแล้วก็มาร้องเพลงอยากให้ทั้งคู่มีความสุขในวันเริ่มต้นชีวิตคู่แบบนี้นะฮะโอเค
คุณพ่อเพลงจีนไปแล้วเรามาจากเพลง
Some people live for the fortune. Some people live just play the game. เรียบร้อย
เจ๊ดำ เอฟ ซี เพียบทั้งงานเลยนะคะ พี่นินก็ต้องคอยเป็นช่างภาพ ไม่รู้ว่าเป็นมือกีตาร์หรือเป็นช่างภาพนะเจ๊นะ
<laughs> ก็แกเป็นคู่แข่งพี่ใหญ่อมาตย์ไง
อ่า ชื่ออะไรคะ
อ่าพี่ใหญ่อนาถ
แฮ่
<laughs> ไปกลับที่พักเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีเดินทางอีก
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เราจะไป
สตูลเป็นสตูลเนื้อ
อ่าเราจะไป ไม่ใช่นั่นสตู เราจะไปสระอธิวราคงมาลัย
<laughs> ยาวไปไหมเออ
อ๋อเหรอ สตูลสตูลเลยไปสตูลพรุ่งนี้เราจะไป เอ่อมีคริสตจักรหนึ่งที่สตูลที่พี่นินชื่นชอบ
เอฟ ซี มากเลยค่ะแล้วก็เซอร์ไพรส์มาก
อ่า เอฟ ซีแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่า
เพราะว่าคริสตจักรนี้เป็น เอฟ ซี เจ๊ดำเพจเจ๊ดำนะคะโอ้โหปลื้มมากเลย
<laughs> เออน่าสิ อ่ะก็เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงพรุ่งนี้นะวันนี้ก็
ค่ะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวกินส้มตำไหม
กินดีไหม
โอ้ยจะพูดขนาดนี้กินดีป่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปกินส้มตำต่อกันนะคะ
เออ โอเค เมนูแรกมาแล้วนั่นก็คือ อะไรวะมันยากเหรอ
นึกว่าเจ๊จะมีมุกอะไรไหม
ไม่มีถามแกไงก็แกเป็นคนสั่งไง
อ๋อลาบไก่
อ่าลาบไก่นี่ลาบสมพล
น่ะ นึกไม่ออกไง
โอเค อ่ะนี่นะเดี๋ยวดูแล้วรสชาติเป็นไงนะย่างลาบไก่จานที่สอง มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณสาสนิน
เจ๊ดำสั่งคนเดียวเลยอ่ะ
<laughs> โอเคโอเค กินข้าวแล้วก็ต้องกินหวาน ล้างปากหน่อย พี่เอาไหม ไม่เอาเหรอสักแท่งไหม มีหลายรสเลยนะไปดูว่า
ไอ้ที่กินไปวันนี้ไม่รู้จะไปเบิร์นวันไหนเลย
<laughs>
ถ้าเบเบ้มาเจอนี่ตีตายเลยนะ
วงการเบเบ้นี่เข้าง่ายออกก็ง่ายนะ
ออกง่ายกว่า
ถึงแล้ว นี่ ที่สตูล เอ อ่ะก็ เดี๋ยวคงไปหาดใหญ่ตอน เที่ยงเที่ยงนะจ๊ะแล้วคงได้ หาอะไรกินกัน อ่ะ นอนหลับมาในรถตู้หัวปี้ใช่
ก็อันนี้เป็นคริสตจักรสตูลนะคะ
อ่า
เป็นโบสถ์ที่พี่นินคอยตามเรียนพระคัมภีร์ตลอดเลยดีใจมาก
อ่าโอเค ไป เสร็จเรียบร้อยพี่นินพามากินขนมจีน
ขนมจีนเหรอ นี่ขนม นี่ไทย
อ๋อเหรอขนมไทย อ่ะสั่งให้ได้กินแล้วกันนะทางเนี้ย นี่ ขนมจีนสวนลุงลีตั้งแต่สองห้าห้าสาม
ลุงลีนะ แต่คนกินนี่กลมมากเลยค่ะตอนนี้
อ้าวจ้าแม่เพียวลมแม่เอวบาง
สถานที่ที่เบรด
<laughs> อ่ามาแล้ว ขนมจีนสวนลุงลี นี่แล้วก็มีเครื่องเคียงขนมจีนเหรอ
หน้าตาดีเนาะ ฉันเอง
แกไม่สวยเท่าเพื่อนรักฉันหรอก นี่
เพื่อนสนิท
คุณนายซิลินเพื่อนสนิทฉันเอง
เหรอจริงเหรอ
<laughs> ปีกไก่ทอดทอดมันแล้วก็มีอันนี้ไตปลา กะทิ เขียวหวาน นี่น้ำยาฟอเรส
น้ำยาป่า
โอเคลุย นี่มาถึงหาดใหญ่แล้วมากินกาแฟร้านนี้สเปคออน อันนี้คือกาแฟ dirty ใช่ไหมพี่นิน
ใช่ค่ะ
อันนี้มัฟฟินช็อกโกแลต อ่ะกินแทนให้ทีได้ไหม
คือนางสั่งมา
เออปกติเป็นคนไม่กินกาแฟแต่ว่า
จะไม่เปรี้ยวอยากจะกิน dirty ค่ะ
ก็ไม่รู้เห็นแกบอกว่าต้องลอง dirty ไงก็เลยจะลองดูไงสุดท้ายแล้ว
แล้วลองยัง
ยังยังยัง
ไหวไหม
ไม่ไหว
<laughs> เสร็จโจรนะคะ พี่นินก็รอของฟรีนะ จริงๆ
<laughs>
search หา Specialty Coffee ให้ดูบรรยากาศร้านดีกว่า
เออ เอาเลยเอาเลยครับจอ นี่นี่ลองมัฟฟินช็อกโกแลต
ผู้ชายสายหวาน
ใช่ฮะ ดีเลย
เป็นไง ไหนยิ้มสวยให้กล้องหน่อยเดียว
อืมเยี่ยม อร่อย
เจ๊ดำเขาจัดฟันนะคะ เสริมสวยใหญ่ละ
เสริมสวยใช่
นี่หมด นี่ทำไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เนี่ยหน้าตอนเนี้ยนะ น่าจะหลายต้องมีหลักสามสี่แสนแล้วยังได้เท่านี้คิดดูดิ
เนาะ
นี่ถ้าไม่ทำนี่ไม่รู้เป็นไงเลยตอนนี้
ไม่ทำก็เป็นอย่างนี้ไงคะ
ไม่รู้แก แต่เรื่องจริง จนถึงป่านนี้เราสองคนอายุยี่สิบหก ฉันน่ะทำมาหมดแล้วฟิลเลอร์โบท็อก
อืม
ฉีดหน้าฉีดวิตามินด้วย อันนี้เรื่องจริงพี่นินไม่เคยทำอะไรเลย หมอทำให้ตลอด
แฮ่
<laughs> ถึงสนามบินเรียบร้อยสนามบินหาดใหญ่
หมดแรง
นี่สะง้อสะแงะแล้วตอนนี้ อยากกลับบ้านแล้ว
หมดเรี่ยวหมดแรงแล้วค่ะ
โอเค ก็เดี๋ยวรอเช็คอินแล้วก็กลับกรุงเทพกลับบ้านกันกินอะไรอีกไหมเรา
อีกแล้วเหรอคะ ออกแล้วก็เข้าแล้วก็เข้าแล้วก็ออก
เออออกกำลังกายมีเข้าแล้วก็ไม่ออกแต่เรามีแต่เข้านะ นานๆออกที เออ อุ้ย ทำไมวันนี้อยู่ในบ้านนะลูก ฮะโอ้โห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 โอเคโอเคโอเคคิดถึงกัน โอ้โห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  โอ้โห นะโอ้เจ็บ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  พอแล้ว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 ลงลงนั่งลงนั่งลงวัวนั่งลง นั่งลงลูกนั่งลง ใช่แล้ว